เอออย่าเล่น
อร่อย
อร่อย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 เลยค่ะ
อร่อยอ่ะพี่
หวานหวานหวานขอกินนี่หน่อยนะ
ที่นนจะอ้วนตายห่าอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเธอแต่กาละแม่อร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
น้องแบบมีฝอยอ่ะ
แบบมีฝอยเคลื่อนไหนอ่ะ
นั่นแหละ
อุ้ยใครมากินแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่
พี่เปียกนะ
อุ้ย
ทุกคนวันนี้มาใหม่แบบใหม่แบบสับ
เอามีดมาสิ
น้องที่ตัดให้
แบบใหม่แบบสับแม่
น้องที่แบบ present โคตรดีเลยอ่ะ
2,700 คนเข้ามาแล้วแชร์ให้ด้วยนะคะ
โอ้ย
พี่เพชรพี่ระวังนะอยู่ใกล้พี่เพชรนะแกจะเอามีดสับหน้าผากเรา
เออน้องแล้วน้องตะโกนตอนเพชรถือมีดอ่ะ
อุ้ย
ไหนขอชิมสิ
สวยมาก
โอ้ย ปิดก่อน
ย่าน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 พี่เพชร
เพอล่า ป้ามาไม่พากินขนมมา
เราก็ความคิดถูก
น้องกินไหม
น้องจ๋า น้ำส้มใส่ชู
ภาพมันยังติดตาอยู่
ภาพอะไรน้อง
ภาพที่น้องหลินแคบขนมเปี๊ยะ
ฮะ
ภาพที่น้องหลินแคบขนมเปี๊ยะ
เออ มา เร็วๆ เอาติดแล้วติด
มานี่มานี่ จะไม่รู้มันในความปวดร้าวในชีวิตกันละนิด
น้องอร่อยมากอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
อืม
ใครรอเปียกกะละแมบ้าง
อร่อยอ่ะ นี่วางก่อน
ดูดิแบบนุ่มมากเลยอ่ะสวยมากอ่ะดูดิ
ใช่ แล้วมาดูกันว่าจะยืดอยู่ไหม
เปียกกะละแมสวยๆฉ่ำๆจากวันนี้คุณพี่เอาหน้ากากกันเปื้อนมาสิ
ได้
มา
อันนี้เขาเรียกหน้ากากเหรอ
หาหมอ กันเปื้อน เมื่อนี้
พี่ว่าช่วงนี้น้องดูแปลกๆพูดผิดเพี้ยนเถื่อก
ทำไมอ่ะ ตกนั่นนี่ตัวเองพูดถูกมากมั้งคุณพี่ สวัสดีค่ะ 2,900 คนมานี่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 
มาเลย
ใครไหนใครรอเปียกกะละแมบ้าง
ยังเป็นอะไร
ใครรอเปียกกะละแมบ้างแชร์ให้หน่อยเร็วๆขอ500แชร์มาเร็ว ฉันไม่รู้ไม่ชี้นี้ความอร่อยอยู่นะพี่เนี่ยอันเนี้ย
อร่อยเลยน้องอร่อย
มันไม่ใช่อร่อยอยู่น้อง
อร่อยโคตร
นี่เฟอร์ล่ามาขอกินอ่ะ
เออ
เฮ้ยเราไม่คิดว่าแบบกะละแมดูไบแล้วก็ขนมเปี๊ยะมันจะเข้ากันได้ขนาดนี้
No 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 อย่า spoil ใครอย่า spoil
อ้าว
เพราะยังไม่ได้ขาย
น้องคุณพี่
อ่ะโอเคโอเค
เห็นไหมล่ะ
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
สวัสดี รีบมานะแต่อย่าช้า
อร่อยอ่ะ
เออ
อะไร
รู้หรอ
อะไรอ่ะ
กลัวไหมลูกไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ยิ้มเฉยเลยพี่ หลานไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เออ
อะไร อะไร
ไปไปไปลูกไป
มานี่มาหาหน้ามาเร็วมา
กลัว
ไม่มา
กลัวแล้ว
มา
ปาร์ตน่ากินมากเลยอะน้อง
ไปตึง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 
ไม่ใช่
ตึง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 เอาไม่ได้
มีขนมไหม ขอขนมนะน่ากินไหม
กินไหมกินไหมนะอยากกินไหม อยากกินไหมให้กินให้เอาเลยเนี่ยอ่ะ
โอ้ได้เป็นก้อนเลยเหรอ
เอาเลยกินเลย
อุ้ย
โอ้ได้เป็นก้อนเลยนะเนี่ย
ปาร์ตดูเขากัด
พี่เฟยยืดยังไงแซ่บไหม
แซ่บไหมคะ แซ่บไหม
ยืด
อุ้ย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 ยืดยืดยืด
อย่าเดินตกระวังน้อง
ยืดเลยยืดเลยยืดเลย
ยืดยืด
นี่ยืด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 อย่างนี้ยืดอย่างนี้ อุ้ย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 
โอ้โห อร่อยแซ่บไหม โอ้
อุ้ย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 
เพชรบังหน้าหลาน แซ่บไหม
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ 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 คาราเมล โอ้น่ากินมากยืดหนุ่มหนักมาก
นี่นี่นี่หนูเอานี่นี่นี่ อ๋อ
โอ้
มา
โอ้
อ่ะเจฟเฟอร์กินเลยเจฟเฟอร์กินนี่ มับเขาให้
พอแล้วลูกก้อนเดียวก้อนเดียว
นี่มับเขาให้
ใครรอ
เปียกกะละแม
วันนี้จะเปิดราคาทดลองชิมให้
ถามจริง
พูดจริง
คุณจะเอาอีกเหรอ
พูดจริง
คุณพี่น้องให้หลานกินได้ไหม
เอาเลยจ้ะนี่อ่ะ
นี่หลานจะเอาอันนี้
ไม่